ช่องน้องเชอสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สโมสรหาดน้ำหนาวนะคะ มาทานข้าวนะคะ น้องเชอนี่ค่ะ โอ๊ะหมา
ไปพาไปเลย พาไปเลือกโต๊ะ
เคยมาทานรอบหนึ่งแล้วนะคะ อาหารอร่อย น้องหมา
เฮ้ยอย่าไปโดนเขา
ตัวสวยอะ่ะ
ปอกคอสวยกว่า
<laughs> น่ารักอะ่ะ <laughs> สักพักงับ
รักไหมล่ะ
<laughs> บรรยากาศดีมากเลยนะคะ สโมสรหาดน้ำหนาว
ลมเย็น
อันนี้ก็มีคุณยายมาด้วยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ทะเลใสมาก เชอแตมชอบไหม เชอแตม ชอบค่ะ อันนี้ก็จะย้อนแสงแล้วนะคะ ใส่แว่นพร้อมเลยนะคะน้องเชอ <laughs> จะเดินตามเหรอ จะเดินตามเหรอคะ <laughs> ไปละ โอ้เขามีรถด้วยนะคะ บรรยากาศดีมาก ทะเลแบบล้อมเลยนะคะ สโมสร หาดน้ำหนาว สัตหีบนะคะ นี่เชออะไรจ๊ะ อ๋อ อยากไปนั่งนู่นเหรอ ไป วันนี้มาในชุดสีฟ้าถุงเท้าเหลืองนะคะ น้องเชอ <laughs> มาแล้วนะคะ ข้าวผัด แล้วก็ ยำ
เส้นทะเล
วุ้นเส้นทะเลนะคะ อันนี้น้องเชอเขาก็
กินมะนาว
กินมะนาว <laughs> พอข้าวมาเสิร์ฟปุ๊บถามว่ามีมะนาวไหม
เขาจำได้ว่าถ้ามีข้าวผัดจะมีมะนาว
<laughs> ใช่ น้องเชอหันหน้ามาหน่อย ไหนไหน
เปรี้ยวยังไงเปรี้ยวยังไง เปรี้ยวให้พี่ๆดูสิ ไหนทำหน้าเปรี้ยวดิ อันไหนเปรี้ยวดิกินดิ
ไหน ไหนเชอแตมลองสิ ลอง
ไหนเปรี้ยวยังไงเปรี้ยวยังไง
<laughs> หันหน้ามาหน่อย
โอ้โห เปรี้ยวเปรี้ยว
<laughs> เปรี้ยวนะคะ <laughs> คว้ากุ้งก่อนเลย ข้าวผัดกุ้ง
เอาไป
เชอแตมหันมาหน่อย
เยี่ยมไหม เยี่ยมไหม
เยี่ยม <laughs> และนี่คือเมนูปลาเก๋าผัดฉ่าผักขึ้นช่ายนะคะ
เยี่ยม
ทีแรกสั่งเป็น ปลาอินทรีแต่ว่าหมดนะคะ นี่ก็ไก่ทอดของน้อง
น่ากินมาก
น่าทานมาก
ทอดดีมาก
อร่อยด้วยนะคะ หน้าตาดีแล้วก็อร่อยด้วย เชอแตมเชอแตม
กินข้าวด้วยที่ลูก
กินข้าวด้วยค่ะ
ยายกินหมดแล้ว
เออ
อุดหนุนร้านสโมสร ของทหารเรือ
อีกเมนูที่ประทับใจนะคะ ปลากระพงลุยสวน
ผักก็เพียบเลย
ผักเพียบเลยค่ะ อันนี้ก็กินกันไปบางส่วนแล้วนะคะ <laughs> อยู่ด้วยอร่อยด้วยได้เยอะด้วยนะคะ สโมสรหาดน้ำหนาวนะคะ มาตำกันนะคะ
แสมสารสัตหีบ
ถ้าเกิดใครแวะมาสัตหีบมาเที่ยวแสมสารนะคะ เลยมาเลย และนี่คือลูกค้าประจำนะคะ <laughs> มานั่งอยู่ข้างหลัง <laughs> นี่เราก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเดินชมบรรยากาศน้ำทะเลแบบสวยมาก สีน้ำเงินเลยนะคะ สโมสรหาดน้ำหนาว เจอไปเล่นสไลเดอร์นะคะ บรรยากาศดีมาก ทะเลล้อมรอบ มาเล่นสไลเดอร์จ๋า
วิวเขาสวยมาก
บรรยากาศดีมากอ่ะน้ำใสมาก
สวยจริง ใช่แล้ววิวนู่น
เออ
สวยจริงเลยอ่ะโอ้โหกลางคืนน่าจะสวยน่าดู
สวยมากเลยนะคะ สโมสรน้ำหนาว ใครมาเที่ยวสัตหีบแสมสารนะคะ เลยมาเลยค่ะ ดีมาก บรรยากาศดีมาก อาหารก็อร่อย แล้วก็ ราคาก็ทั่วไปแหละค่ะ ว่าได้เยอะ <laughs> มาเลยจ้า
มาเลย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 
<laughs> ก็จะฝืดๆหน่อย
<laughs>
ร้อนเปล่า
ไม่ร้อน
อ๋อ จับแล้วใช่ไหม
อืม
มา เชอแตมลงมาเลย มา ลงมา <laughs> อือ <laughs> มันก็จะฝืดๆนะ <laughs>
ไม่ใช่
อ๋อ กังหัน
ไม่ก็ใช่แต่มันว่าเรียนอะไรก็ไทยอ่ะ
เออ อืม
ไม่รู้ก็เจอ
อ๋อ จะไปดูกันเถอะ อ่ะ ไปไปไป
เอ๊ะ ไม่ได้รู้
อืม เขาพาไปดูนะคะ
อีอะไรอ่ะ
กังหัน กังหัน
แต่ว่ามีอะไรในไข่ดูด้วย
เออ มา เข้ามาในร่ม จะเล่นอะไรต่อจ๊ะ
ไปก่อนเลย
อันนี้สีอะไร สีเหลือง ภาษาอังกฤษว่า yellow <laughs>
นั่นนี้
อยากนั่งอันนี้อาจ้านะนั่งเลยนั่งเลยอ่ะไกวเลย เออ โยกเลยทำตัวโยกทำตัวโยก เออ นั่นแหละ <laughs> เออ <laughs> <laughs> ชอบเลย <laughs> นี่น้องเชอเขาก็มาเล่นสไลเดอร์ต่อนะคะ <laughs> มา <laughs> เป็นแล้วนะคะ ตะกี้ฝืดนะคะ <laughs> โอ้โห โอ้โห เออ ใจสไลเดอร์ โอ้ <laughs> เย้ โอ้โห ความสดใส กับบรรยากาศดีๆ ดีมากเลยนะคะ โอ้ เรือ น้ำก็ใสใส มา ลงมา ข้างหลังนี้ก็เป็นต้นมะขามเทศนะคะ <laughs> เย่เย่ใหญ่ สนุก สนุกเขาเลย อันนี้ชุดพร้อมด้วยนะ ใส่กางเกง มา <laughs> ไป กลับแล้วนะคะ กว่าจะกลับได้นะคะ เชอ ติดใจสไลเดอร์ อ๋อ กระโดด กระโดด เออ น่ะ กระโดดเลย กระโดดนู่นกระโดดกลับเว้ยนู่นกระโดดกลับนู่น กระโดดกลับนู่นอ่ะ เออโอเค กระโดด ไปกระโดด เออ ไป ไปแม่กับยายอยู่นู่นแล้วไป อืม อืมอืม <laughs> เออ ใช่
ดูเหงื่อนี่
ไป
เพราะว่านึกว่าเดินออกนอกร้านไปแล้ว
ยังเขาเล่นสไลเดอร์ ดูข้างหลังซะก่อน
ดูตูดก่อน
<laughs> สไลเดอร์น้อง เชอแตมเชอแตม
รองเท้าใครอ่ะ
แล้วบ๊ายบายปิดคลิปแล้ว